มาดูตลาดหุ้นไทยกันบ้างนะคะ วันนี้เปิดตลาดในภาคเช้า ดัชนีปรับตัวลดลงไปสวนทางกับตลาดต่างประเทศค่ะ ส่วนตลาดหุ้นสหรัฐปิดการซื้อขายเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาปรับตัวขึ้นทุกกระดานนะคะ หลังจากที่ยอดขายบ้านใหม่ล่าสุด ขยายตัวสูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการเอาไว้ค่ะ โดยดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปรับตัวเพิ่มขึ้นมา 63.19 จุด ปิดที่ 16,606.27 จุดค่ะ NASDAQ เพิ่มขึ้นมา 31.47 จุด ปิดที่ 4,185.81 จุด ฝั่งตลาดหุ้นเอเชีย ปิดตลาดภาคเช้าวันนี้ปรับขึ้นเป็นส่วนใหญ่ตามตลาดหุ้นสหรัฐนะคะ นิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียวทะยานขึ้นมา 104.87 จุด ปิดที่ 14,567.04 จุด สูงที่สุดในรอบ 1 เดือน ฮั่งเส็งตลาดหุ้นฮ่องกงปิดที่ 22,950.39 จุด ลดลงไป 15.47 จุดค่ะส่วนตลาดหุ้นไทยปิดตลาดภาคเช้านี้นะคะ ดัชนีปรับตัวลดลงไป 7.49 จุด ปิดที่ 1,389.35 จุด ด้วยมูลค่าการซื้อขาย 21,924 ล้านบาทค่ะ ส่วนราคาน้ำมันดิบที่ปิดตลาดเมื่อวันศุกร์ก็ยังคงปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ ที่ตลาดไนเม็กซ์ของสหรัฐงวดส่งมอบเดือนกรกฎาคม เพิ่มขึ้นมา 61 เซนต์ปิดที่ 104 ดอลลาร์สหรัฐ 35 เซนต์ต่อบาร์เรล ส่วนเบรนท์ทะเลเหนือลอนดอนงวดส่งมอบเดือนเดียวกัน เพิ่มขึ้นมา 18 เซนต์ค่ะ ปิดที่ 110 ดอลลาร์สหรัฐ 54 เซนต์ต่อบาร์เรล ราคาทองคำในประเทศเช้านี้ยังไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ ทองคำแท่งรับซื้อคืนบาทละ 19,850 บาท ขายออก 19,950 บาท ส่วนทองรูปพรรณขายออกบาทละ 20,350 บาทค่ะ